ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นไฟป่าเผาผลาญพื้นที่บริเวณเวนทูราเคาน์ตี้ไฟป่าจุดนี้มีชื่อว่าไฟป่าออโต้ครับปะทุขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจำนวนมากเดินหน้าทำงานกันอย่างยากลำบากหลังจากกระแสลมซานตานามีแนวโน้มที่จะกลับมาทวีกำลังแรงขึ้น โดยกระแสลมซานตานาอาจจะมีความเร็วลมสูงถึง 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจะทำให้สถานการณ์ไฟป่าในลอสแอนเจลิสกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งครับ ลมแรงที่พัดในพื้นที่ไฟป่าก็ยังส่งอิทธิพลปกคลุมบริเวณพื้นที่ภัยพิบัติตั้งแต่วันจันทร์เรื่อยไปจนถึงช่วงเย็นวันพุธตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐด้วย ขณะที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาสหรัฐประกาศสถานการณ์อันตรายพิเศษเพื่อเตือนภัยความเสี่ยงไฟป่าระดับรุนแรงในพื้นที่ตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียการประกาศเตือนภัยแบบนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยและมักใช้ในการเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยพิบัติขั้นรุนแรงเท่านั้นนะครับเรามาสำรวจจุดไฟป่า 4 จุดที่กำลังเกิดขึ้นในลอสแอนเจลิสเวลานี้กันสักหน่อยครับคุณผู้ชมไฟป่าพาลิเสดเป็นไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดสร้างความเสียหายหนักเป็นประวัติการณ์นะครับไฟป่าจุดนี้เผาผลาญพื้นที่เป็นวงกว้างไม่ต่ำกว่า 59,000 ไร่ขณะที่เจ้าหน้าที่สามารถคุมไฟป่าได้เพียง14%ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นส่วนไฟป่าอีตันมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 และสามารถควบคุมได้เพียง33%ขณะที่เจ้าหน้าที่ใกล้จะควบคุมไฟป่าเฮิร์ตซ์ซึ่งเผาผลาญพื้นที่ 2,000 ไร่ได้แล้วครับส่วนไฟป่าออโต้ทางตะวันตกของไฟป่าพาลิเสดครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 140 ไร่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าได้นะครับแต่ไฟป่าบริเวณนี้ก็ไม่ได้ลุกลามพื้นที่เพิ่มเติมแต่อย่างใด ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลอสแอนเจลิสพบผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 24 คนรายงานผู้สูญหายอีกอย่างน้อย 26 คนครับทางการจับกุมผู้กระทำความผิดในข้อหาลักทรัพย์ปล้นสะดมได้ 9 คนขณะที่อีก1คนถูกจับกุมในข้อหาวางเพลิงเชื่อมโยงกับไฟป่าหลายจุดในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยครับแน่นอนนะครับว่าไฟป่าในครั้งนี้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติของสหรัฐด้วยคุณสุพิศราพงษ์พ้นภัยรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมครับ
ท่ามกลางความวุ่นวายจากการควบคุมไฟป่ารุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนีย โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐไม่พลาดโจมตีการจัดการของผู้นำรัฐที่ล้วนมาจากพรรคเดโมแครต ข้อความของทรัมป์บน Truth Social เรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นอนุมัติส่งน้ำจากทางเหนือเพื่อมาดับไฟ นอกจากนี้ยังโจมตีเกวิน นิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียว่ามัวแต่ห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์สัตว์ จนทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่มีน้ำมาใช้ทำภารกิจในช่วงที่ไฟป่าเริ่มลุกไหม้บริเวณแปซิฟิกแพลิเสด ข้อความระบุว่าไฟป่ายังโหมกระหน่ำในลอสแอนเจลิส นักการเมืองที่ไร้ความสามารถไม่รู้วิธีจัดการมัน บ้านหลายพันหลังถูกทำลายและอีกจำนวนมากจะมอดไหม้ลงในไม่ช้า ไฟป่าครั้งนี้ภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ พวกเขาไม่สามารถดับไฟได้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ อีกโพสต์ก็ระบุว่าถึงเกวิน นิวซัม การปล่อยน้ำมาจากทางเหนือหลายล้านแกลลอนต่อวันทำไมถึงนานขนาดนี้ มันควรจะเสร็จตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว แล้วคุณก็จะไม่มีปัญหาไฟไหม้ในวันนี้ ไร้ความสามารถ ขณะเดียวกันนิวซัมสั่งเปิดการสอบสวนกรณีหัวจ่ายน้ำดับเพลิงสูญเสียแรงดันน้ำ และการปิดซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำแล้ว หลังจากปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการรับมือกับไฟป่าของเจ้าหน้าที่อย่างเลี่ยงไม่ได้ ด้านอีลอน มัสก์ก็ร่วมวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย จนกลายเป็นศึกวิวาทะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ หลังจากนิวซัมก็ไม่รอช้าโต้ตอบผ่านทาง X ว่าให้มัสก์หยุดการโกหก หลังจากที่มัสก์ repost ว่านิวซัมลดโทษของคดีปล้นสะดม และห้ามไม่ให้มีการจับกุม จนเข้าข่ายลดทอนความเป็นอาชญากร
Priority of everyone else is to do everything we can.
ขณะเดียวกันคาเรน บาส นายกรัฐมนตรีนครลอสแอนเจลิสจากพรรคเดโมแครตก็เผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง จากการตัดงบสำหรับการดับเพลิงของรัฐลงถึง 17 ล้าน6แสนดอลลาร์สหรัฐ ด้านคริสติน ครอลีย์หัวหน้าดับเพลิงลอสแอนเจลิสบอกกับ CNN ว่าการตัดงบประมาณส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสามารถในการตอบสนองต่อภัยพิบัติ ขณะที่บาสโต้ตอบกลับว่าการตัดลดงบประมาณดังกล่าวไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการควบคุมไฟป่าอย่างมีนัยสำคัญ และหน่วยดับเพลิงลอสแอนเจลิสไม่ได้เป็นเพียงหน่วยงานเดียวในการแก้ปัญหานี้ มองในด้านหนึ่ง การเคลื่อนไหวของทรัมป์ในครั้งนี้อาจจะเป็นความพยายามในการบั่นทอนคะแนนนิยมของเดโมแครตในรัฐฐานเสียงสีน้ำเงินเข้มรัฐนี้ รวมทั้งยังบ่อนทำลายภาพลักษณ์ทางการเมืองของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถูกจับตามองในฐานะดาวเด่นที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐในปี 2028 ด้วย สุพิศรา พงษ์พ้นภัย ไทย PBS รายงาน